เย
ถ้าคุณชอบพี่แป้ง
้
กดไลค์ กดติดตาม
แม่
และคอมเมนต์มาว่าความน่ารักของพี่แป้งคุณให้กี่คะแนน จริงๆ แล้วนี่คือแมงมุมที่มีชื่อว่า
ในที่สุดแล้ว
Trapdoor Spider ซึ่งมีพิษร้ายแรงหากคุณคิดว่าเป็นเหรียญโบราณและเก็บมัน
ในที่สุด
แมงมุมตัวนี้จะกระโดดออกมาจากรูและโจมตีคุณ
ว้าว
ถ้าคุณเจอเหรียญโบราณนี้อย่า
ชายคนนั้นกำลังถูกตำรวจไล่ตามแต่ก็ไม่ยอมจอดรถไม่กี่นาทีถัดมาตำรวจบังคับให้เขาหยุดแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เห็นธงบนรถของเขา
ในที่สุดเลย ในที่สุด ในที่สุดฉันก็ทำได้ละ แล้ว
ให้ออกไปจากตรงกันข้ามเขาเปิดว่าเส้นทางให้แทนแท้จริงแล้วอาหลิวกำลังตามหาลูกชายที่หายตัวไป
ในที่สุดฉันก็ทำได้แล้ว ในที่สุด
หลังจากขอบคุณเขาก็เดินทางต่อแต่กลับชนกับรถบรรทุกอย่างจังเมื่อฟื้นขึ้นมาเขาพบว่าชายหนุ่มคนหนึ่งช่วยเขาไว้แต่เขาไม่สนบาดแผลของตัวเองรีบลุกขึ้นมาตามหาธงทันที
ฉันก็ทำได้ เฮ้ย
ขาดเป็นรูเขาจึงหยิบเข็มกับได้ออกมาเย็บอย่างประณีตชายหนุ่มมองอย่างสนใจและอะไรชายหนุ่มคนนั้นยังช่วยซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้โดยไม่คิดเงินเขาจดจำความมีน้ำใจของชายหนุ่มไว้วันถัดมาเขาออกเดินทางต่อเมื่อหลายวันก่อนเขาได้รับที่อยู่จากผู้หวังดีว่าลูกชายของเขาอาจอยู่ที่นั่นเขารีบมุ่งหน้าไปยังจุดหมายโดยไม่รอช้าเขาถามชายหนุ่มหลายคำถามแต่ชายหนุ่มปฏิเสธหมดจนกระทั่งเขาถามถึงรอยแผลเป็นที่เท้าชายหนุ่มพยักหน้าแต่พอถอดรองเท้าออกรอยแผลกลับอยู่ผิดที่เขาอยากถามต่อแต่พ่อบุญธรรมของชายหนุ่มกลับมาไล่เขาออกไปแม้ถูกขับไล่เขาก็ยังลังเลและกลับมาอีกครั้งตั้งใจจะพาชายหนุ่มไปตรวจ
อุตส่าห์ทำตั้งนาน เย้
ดี เอ็น เอ แต่แล้วแม่บุญธรรมของชายหนุ่มก็ผลักเขาตกทะเลเมื่อฟื้นขึ้นมามอเตอร์ไซค์และธงของเขาก็ถูกโยนทิ้งลงทะเลขณะนั้นชายหนุ่มช่างซ่อมก็เข้ามาพบอาหลิววิงวอนให้ช่วยซ่อมรถแต่รถพังเกินซ่อมเขาทรุดลงด้วยความสิ้นหวังแต่ชายหนุ่มก็ยังยื่นมือช่วยเหลือแท้จริงแล้วชายหนุ่มก็เป็นเด็กที่พลัดพรากและกำลังตามหาพ่อแม่แท้ๆเช่นกันทั้งสองจึงร่วมเดินทางเพื่อหาครอบครัววันหนึ่งชายหนุ่มพาอาหลิวไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเพราะมันตรงกับความทรงจำในวัยเด็กของเขาและมีแม่คนหนึ่งที่กำลังตามหาลูกชายอยู่ที่นั่นแต่เขารู้ว่าเธอไม่ใช่แม่ของชายหนุ่มจึงห้ามไม่ให้เข้าไปเพราะไม่อยากให้หญิงคนนั้นผิดหวังชายหนุ่มบอกว่าไม่อยากตามหาอีกแล้วเพราะเดินทางมาหลายที่แล้วในตอนนั้นเองอาหลิวคลี่แผนที่ออกบนแผนที่มีจุดแดงแสดงทุกที่ที่เขาเคยไปตามหาแม้ตอนนี้จะยังไม่เจอแต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ขณะที่ชายหนุ่มดูเหมือนจะประทับใจแต่เขากลับพาอาหลิวไปที่สถานีรถไฟพร้อมยื่นเงินให้เพื่อให้เขาจากไปแต่เขากลับโยนเงินทิ้งและหยิบธงจากมอเตอร์ไซค์ออกมาชายหนุ่มรีบห้ามแล้วก็ตัดสินใจเดินทางต่อไปด้วยกันคืนนั้นชายหนุ่มละเมอพูดเขาได้ยินคำบางอย่างจึงโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตไม่คิดว่าจะมีคนตอบจริงๆจึงได้ติดต่อพ่อแม่แท้ๆของชายหนุ่มแต่ชายหนุ่มกลับอยากหนีเขาจึงบอกว่าครอบครัวคงเจ็บปวดมากกับการสูญเสียลูกสุดท้ายชายหนุ่มยอมกลับไปหาครอบครัวเมื่อเห็นเขาได้อยู่ในอ้อมกอดพ่อแม่อาหลิวก็หลั่งน้ำตาด้วยความยินดีก่อนออกเดินทางต่อเพื่อตามหาลูกชายของตน
ไม่ตรงเจ็ดร้อยเลยนะตัน อันนี้ครั้งแรกของฉันเลย ในที่สุด เย้ อ้าว กระโดดทำไมเนี่ย โอเค
ชายคนนั้นกำลัง
โอเคสวัสดีครับเพื่อนทุกคน